สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วตามมาทางซาลาริโอเยือกเย็นอยู่เสมอหน้าที่ที่ได้รับในแผนการครั้งนี้คือสร้างความปั่นป่วนและก็ทำได้อย่างสมบูรณ์เหล่าลูกน้องที่พามาด้วยทำเป็นต่อสู้กับกองกำลังต่อต้านของเขาวงกตอย่างสูสีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่การแสดงเหมือนดังที่พูดน่าตกใจที่คงต้องแก้ไขข้อมูลของศัตรูให้สูงขึ้นซาลาริโอเข้าใจสถานการณ์รบและได้ข้อสรุปออกมาที่ต้องระวังยิ่งกว่าอะไรก็คือ2คนตรงหน้าคาริสกับเทนนี่เห็นบอกชื่อว่าแบบนั้นและซาลาริโอก็คิดว่าควรค่าแก่การจดจำถึงอย่างนั้นซาลาริโอก็ได้ข้อสรุปว่าตนยังไม่ถึงขั้นต้องเอาจริงอยู่ดีได้ยินมาว่าเหลือแค่ตัวเล็กตัวน้อยไม่สลักสำคัญแต่ทำไมยังเหลือขนาดนี้นึกว่ากำลังรบในเขาวงกตหมดไปกับการรับมือข้าแล้วแต่ดันมีคนเก่งอย่างเซกิออนเหลืออยู่อีกงั้นดื้อนี่ถ้าคอนูกับดีโน่ทำภารกิจสำเร็จก่อนคนคนนั้นลืมตาตื่นก็ดีหรอกแม้จะกังวลเล็กน้อยแต่แผนการที่เฟโรเววางไว้ไม่มีวันพลาดพอเชื่อเช่นนั้นซาลาริโอจึงสนุกกับการต่อสู้อยู่ได้ไม่ไหวไม่ไหวโดนศัตรูเอามือให้แล้วยังปั่นหัวแบบนี้มีหวังโดนท่านเวโดล่าหัวเราะเอาทีหลังแน่ครับไม่ต้องกังวลหรอกเวโดล่าน่ะแพ้เวลกินและตกอยู่ในกำมือของพวกเราไปแล้วเป็นการล้อเล่นที่ไม่ขำเลยนะครับไม่ได้ล้อเล่นค่ะเจ้าเองก็น่าจะรู้ตัวแล้วไม่ใช่หรือคะเห็นร้อนรนนิดๆนี่มนุษย์มารคาลิสนั้นแข็งแกร่งมากขนาดซาลาริโอทำลายมิติมาแล้วมากมายก็ยังต้องบอกว่าเป็นบุคลากรชั้นดีที่หาได้ยากมนุษย์มารเทนนี่ที่มีราชาจิตวิญญาณสถิตอยู่ก็ไม่เลวแต่ยังไม่ถึงขั้นคาลิสรายนี้มีเวทมนต์ทรงพลังที่เป็นอันตรายแต่พอใช้กับซาลาริโอไม่เป็นผลก็เลยไม่ใช่ปัญหาคาลิสเองก็เหมือนกันควบคุมพลังงานได้อย่างคล่องแคล่วควบคุมพลังงานความร้อนเข้าด้วยกันแล้วยิงเป็นลำแสงความร้อนอานุภาพสูงแต่ก็ป้องกันเอาไว้ได้ด้วย Distortion Field ที่ซาลาริโอภาคภูมิใจสิ่งที่พึงระวังคือการตัดสินใจที่เยือกเย็นอันแม่นยำคาลิสไม่เหมือนเทนนี่ตรงที่ใช้วิธีต่อสู้เหมือนต้องการทดสอบซาลาริโอบุกเข้ามาอย่างระมัดระวังเหมือนตรวจสอบผลของการโจมตีแต่ละครั้งซาลาริโอรู้จากประสบการณ์ว่าจะประมาทคู่มือแบบนี้ไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ใกล้จบลงแล้วพอเมื่อคาลิสร้อนรนขึ้นมาก็จะสูญเสียความรอบคอบตรงนั้นไปคงไม่อาจสนุกกับการต่อสู้ต่อจากนี้ได้แล้วน่าจะสมควรแก่เวลาแล้วซาลาริโอคิดถึงจะน่าเสียดายแต่มาจบกันเลยดีกว่าค่ะพวกเจ้าทั้งสองกล้าหาญและเป็นนักรบที่แข็งแกร่งมากจริงๆแต่น่าเศร้าที่ไม่ใช่คู่มือของข้าความต่างของพลังนั้นชัดเจนทั้งพลังงานโดยรวมซาลาริโอก็เหนือกว่าและสิ่งที่เป็นตัวตัดสินก็คือปัญหาด้านการแพ้ทางทูตสวรรค์มีความได้เปรียบต่อจิตวิญญาณแม้จะล่วงหล่นแล้วซาลาริโอก็เป็นอดีตเซราฟิมคาลิสกับเทนนี่ซึ่งมีพลังจิตวิญญาณเป็นพื้นฐานย่อมด้อยกว่าอย่างไม่มีทางเลี่ยงถึงจะเจ็บใจแต่เหมือนว่าโดริสก็ถึงขีดจำกัดแล้วนะคะข้าเองก็เหลือเวลาให้ราชาจิตวิญญาณสถิตได้ไม่กี่สิบวินาทีท่านคาริสมีแผนอะไรไหมคะ น่าเสียดายนะแต่ว่ามีแค่เรื่องไม่ตัดใจยอมแพ้นี่แหละที่ท่านริมุรุและท่านเวโดล่ากวดขันมาอย่างหนักโปรดวางใจเถอะครับแม้จะอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังไร้หนทางตอบโต้แต่คาริสก็ยังหัวเราะว่าการต่อสู้ยังไม่จบเห็นแบบนั้นแล้วเทนนี่ก็ยิ้มบ้างจะร่วมมือด้วยนะคะจะปล่อยให้พวกป่าเถื่อนมาทำตามใจชอบในเขาวงกตของท่านรามิลิสไม่ได้แม้จะบาดเจ็บหนักแต่พลังใจยังเต็มเปี่ยมไม่มีท่าทีว่าจะเสียใจซาลาริโอที่รู้แบบนั้นนึกระอาไม่ไหวไม่ไหวดูไม่น่าใช่คนโง่ขนาดอ่านสถานการณ์ไม่ออกแท้ๆนี่ตั้งใจจะกระเสือกกระสนมีชีวิตไปจนถึงท้ายที่สุดเลยหรือไงคะถ้าคิดว่ายังไงก็คืนชีพกลับมาได้แล้วก็ผิดมหันต์เลยนะคะตามการคำนวณของซาลาริโออีกไม่นานดีโน่ต้องพารามิลิสออกไปจากเขาวงกตได้แน่หากจะพูดให้ละเอียดกว่านี้เพียงแค่การพารามิลิสออกไปจากเขาวงกตนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่เมื่อออกจากเขาวงกตและอยู่ในสภาพสิ้นสติการบันทึกทั้งหมดจะถูกรีเซ็ตความเป็นอมตะภายในเขาวงกตของรามิลิสจะคงอยู่ได้ต่อเมื่อรามิลิสอยู่ในเขาวงกตสรุปคือทันทีที่ดีโน่ทำหน้าที่สำเร็จเหล่าผู้ติดตามของรามิลิสก็จะไม่เป็นอมตะอีกต่อไปเพราะซาลาริโอรู้เรื่องนั้นจึงออมมือไว้ไม่ฆ่าแต่สร้างความเสียหายสะสมให้คาริสกับเทนนี่เรื่อยๆขอชื่นชมการต่อสู้ของพวกเจ้านะหากต้องการแล้วก็จะมอบความตายอันทรงเกียรติแบบไม่ต้องเจ็บปวดให้ดีไหมคะนี่คือความเมตตาของซาลาริโอที่มีต่อคนเก่งๆแต่แน่นอนว่าคำตอบของพวกคาริสย่อมเป็นการปฏิเสธ <laughs> ยังคิดว่าชนะได้อยู่อีกโง่เขลานักคิดเหมือนกันเลยการต่อสู้น่ะจนกว่าจะถึงท้ายที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ยังไม่รู้สักหน่อยตราบใดที่ไม่ตัดใจจากชัยชนะก็ไม่แพ้เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้หรอคำพูดแบบไม่ยอมแพ้นั้นเพียงพอที่จะยั่วโมโหซาลาริโอแต่ถึงจะโมโหก็ใช่จะเสียความเยือกเย็นไปแน่นอนว่าถูกปั่นหัวเอาแบบนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องสนุกไม่พอใจเลยอุตส่าห์เมตตาแล้วแท้ๆเมตตาหรอครับคนที่ทำกลางแบบนั้นแล้วต้องแพ้มีไม่รู้ตั้งเท่าไหร่รู้หรือเปล่าครับแบบนั้นเขาเรียกว่าปักธงนะคาริสนึกถึงลิสคำพูดที่ห้ามพูดออกมาซึ่งเคยถกกับเวโดล่าแม้จะมีอันที่ห้ามเด็ดขาดอยู่หลายอันแต่การวางตัวกลางก่อนที่จะชนะนั้นไม่ต้องพูดถึงถ้าคิดจะฆ่าก็ต้องทำให้ได้โดยไม่เปิดช่องให้พูดสักคำถ้าไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นการเปิดช่องให้อีกฝ่ายสวนเข้ามาแทนบ้าน่ะสถานการณ์แบบนี้จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้สิคะก็ท่านริมุรุยังสร้างปาฏิหาริย์มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งพวกลูกน้องทุกคนก็ชินกับเรื่องแบบนั้นกันแล้วทั้งนั้นเลยมีคนเลียนแบบอยู่เยอะเลยล่ะอย่างตอนนี้ไงดูสิเดิมทีภายในเขาวงกตนั้นขอแค่ถ่วงเวลาไว้ได้สถานการณ์ก็มักจะพลิกเป็นดีอยู่บ่อยๆคราวนี้เองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นถูกต้องหากหมายหัวท่านรามิลิสซึ่งเป็นผู้ร่วมมือและสหายกับพระเจ้าของข้าแล้วก็เกเฮนาลอร์ดราชาวิญญาณมืดอดันแมนผู้นี้จะเป็นคู่มือให้เองทำให้นักรบอีกคนลืมตาตื่นขึ้นมาจนได้แค่เพิ่มมาอีกคนจะทำอะไรได้ซาลาริโอคิดแต่ที่คาใจกว่านั้นคือการติดต่อจากดีโน่ช้ากว่ากำหนดช้าจริงรู้อยู่หรอกว่าดีโน่มันชอบอู้แต่ถ้าไม่รีบลงมือทางข้าจะยิ่งยุ่งยากขึ้นแล้วนะเมื่อรวมเข้ากับเหตุการณ์ไม่ได้ดั่งใจเลยยิ่งทำให้ซาลาริโอหงุดหงิดสะสมและยิ่งไปกว่านั้นตรงหน้าซาลาริโอก็มีชายที่ดูคล้ายนักรบยืนอยู่อีกคน ไม่ค่อยสบายใจที่ต้องใช้หลายคนรุมศัตรูคนเดียวนักหรอกนะครับแต่ข้าในตอนนี้หาใช่พาลาดินไม่ผลลัพธ์สำคัญกว่าเกียรติยศช่วยเข้าใจด้วยคนที่เอ่ยปากออกมาคืออันเบิร์ตพอสวมยุทโธปกรณ์ระดับ God ที่ได้รับมาจากริมุรุและได้รับ gift จากการลืมตาตื่นของอดันแมนทำให้วิวัฒนาการไปเป็นเกเฮนาพาลาดินอัศวินศักดิ์สิทธิ์วิญญาณมืดในฐานะผู้ครอบครองโดยชอบธรรมของยุทโธปกรณ์ที่เรืองรองอันเบิร์ตหันดาบไปหาซาลาริโอยังมีผู้ชายคนนี้อีกขนาดมองจากสายตาของซาลาริโอจิตคุกคามของอันเบิร์ตก็ไม่ธรรมดาเลยท่วงท่าแฝงไปด้วยความสง่างามของนักดาบถ้าเป็นดาบ God ที่อยู่ในมือของเขาแล้วก็น่าจะทำให้ซาลาริโอได้แผลมองปราดเดียวก็รู้แล้วว่ามองข้ามไม่ได้ข้าก็อยู่ด้วยนะเจ้าของเสียงนั้นคือราชามังกรอเวจีเวนติที่วิวัฒนาการไปเป็นเกเฮนาดราก้อนราชามังกรวิญญาณมืดแล้วไม่รู้ว่าไปจำมาจากไหนเวนติคำนับอย่างสง่างามซาลาริโอหน้าตึงรู้ตัวแล้วว่าเสียเปรียบสมาชิกชุดนี้ถ้าถามว่าชนะได้ไหมก็ชนะได้แต่ว่าแค่นั้นมันไม่มีความหมายตราบใดที่ดีโน่ยังไม่ลงมือกับรามิลิสซาลาริโอก็ไม่มีทางชนะต่อให้เอาจริงตรงนี้ก็รังแต่จะเผยไพ่ในมือไปเปล่าๆแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจะให้รับมือกับคนพวกนี้ก็หนักอยู่ซาลาริโอประเมินแบบนั้นถ้าแค่คาริสกับเทนนี่ยังสามารถออมมือพร้อมกับจัดการได้แต่ว่าพอมีคนเก่งระดับจอมมารที่ลืมตาตื่นเพิ่มมาอีก3ตนต่อให้เป็นซาลาริโอก็ยังแย่แต่ว่าถ้าซาลาริโอไม่รับหน้าที่เป็นตัวล่ออยู่ตรงนี้แผนของเฟลโดเวก็จะพังเอาสำหรับซาลาริโอที่ยึดติดกับปฏิบัติการที่สำลิดผล 100% แล้วถือว่ายอมรับไม่ได้ช่วยไม่ได้ถึงยังไงต้องฆ่าให้หมดจะเอาจริงให้ได้เห็นแล้วกันตอนที่ซาลาริโอตัดสินใจแบบนั้นเองใช่ใช่ข้าจะบอกเรื่องที่ท่านน่าจะสนใจมากๆให้ฟังแล้วกันอาณาเขตที่ข้าพิทักษ์อยู่คือชั้นที่70ขอรับรู้ไหมว่าทำไมถึงได้ปล่อยผู้บุกรุกที่อยู่ทางนั้นไปอะไรนะเร่งรัดคำตอบไปก็ไม่ได้อะไรหรอกนะจะบอกให้เข้าใจง่ายๆก็แล้วกันขอรับนั่นก็เพราะไม่มีช่องให้ข้าออกโรงไงล่ะอยากจะพูดอะไรกันแน่โครงกระดูกที่สวมเสื้อคลุมของนักบุญอดันแมนผุดยิ้มชั่วร้ายและหัวเราะซาลาริโอรู้สึกขนลุกขณะถามกลับไปเดี๋ยวนะไม่มีช่องให้ออกโรงงั้นหรอสรุปคือเกิดอะไรขึ้นกับคอนูที่อยู่ระหว่างการบุกรุกงั้นหรอไม่ต้องถามซาลาริโอก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้เดิมทีเป้าหมายของอดันแมนคือการทำให้ซาลาริโอหวั่นไหวจึงได้พูดความจริงออกมาจากปากผู้บุกรุกที่โง่เขลาถูกท่านเวลกินกำจัดไปแล้วดังนั้นข้าถึงได้มาที่นี่ได้อย่างไว้วางใจไงล่ะขอรับซาลาริโอไม่โง่ขนาดมานึกสงสัยในคำพูดนั้นถือว่าคอนูเสียท่าแน่นอนแล้วซาลาริโอจึงเลือกที่จะค้นหาคำตอบว่าเป้าหมายหลักสำเร็จหรือไม่ <laughs> อย่างนี้นี่เองถ้าอีกฝ่ายคือเวลกินคอนูคงสู้ไม่ได้หรอกดูเหมือนสถานการณ์จะแปลกไปหลายจุดเลยนะแต่ช่างมันก่อนแล้วกันแล้วนี่ก็เลยเอากองกำลังเหลือเดนทั้งหมดมาเล่นงานข้างั้นหรือสาเหตุที่เวลกินไม่มาทางนี้คาดว่าน่าจะเป็นเพราะมาซาโยคิแสดงว่ามาซาโยคิคือผู้สืบทอดดวงวิญญาณของลูโดราจริงๆด้วยเฟลโดเวที่ได้รับข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของจักรวรรดิสั่งการให้สังหารมาซาโยคิเพื่อขจัดความเสี่ยงแม้เพียงนิดหน่อยไว้ก่อนแต่มันกลับกลายเป็นความจริงขึ้นมาแถมเวลกินยังรู้เรื่องนั้นอีกเจ้าคอนูก็โชคไม่ดีเลยนี่ถ้าสลับหน้าที่กับข้าแต่แรกก็ไม่เป็นแบบนี้แล้วแต่ว่า ปล่อยเวลกินไปก่อนก็ได้ขอแค่มีท่านมิคาเอลก็ควบคุมคนคนนั้นได้ไม่ยากหรอกตอนนี้ที่สำคัญกว่านั้นสิ่งสำคัญคือทางดีโน่ต่างหากดูสบายใจดีนี่อย่างนี้นี่เองเจ้าแก่งพอจะรับมือท่านเวลกินได้อย่างนั้นสินะถึงไม่อยากจะยอมรับก็เถอะแต่ดูถูกพวกเราน่าดูเลยนี่แหมแหมถึงพวกเราทุกคนจะช่วยกันรุมก็ยังมีโอกาสแพ้สูงนี่ขอรับคาริสเป็นคนไหวพริบดีและดันแมนเองก็รอบรู้ทั้งสองต่างก็ตระหนักได้จากท่าทีของซาลาริโอว่าคงซ่อนพลังอันยังไม่ถึงเอาไว้อยู่แต่ถึงอย่างนั้นคนที่ได้เปรียบก็ยังเป็นพวกอดันแมนอดันแมนเอ่ยถึงสาเหตุนั้นข้ารู้เป้าหมายของคำถามนั้นนะขอรับเป้าหมายแท้จริงของท่านคือท่านรามิลิสสินะพวกเราได้รับคำสั่งให้คอยเฝ้ารักษาความปลอดภัยของท่านรามิลิสเหนือสิ่งอื่นใดเป็นประจำอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ตื่นขึ้นอดันแมนก็ตรวจสอบความปลอดภัยของรามิลิสก่อนนั่นย่อมแน่นอนขอแค่รามิลิสปลอดภัยเรื่องอื่นไว้ค่อยจัดการทีหลังได้ที่สำคัญคือนี่เป็นคำสั่งเด็ดขาดจากริมุรุด้วยพวกอดันแมนเป็น guardian หน้าที่คือปกป้องเขาวงกตสรุปคือรักษาความปลอดภัยของรามิลิสนั่นเองแล้วนี่ท่านรามิลิสปลอดภัยสินะคะแน่นอนขอรับท่านเทนนี่ท่านเซกิออนมุ่งหน้าไปแล้วไม่ว่าใครก็ทำอะไรท่านรามิลิสไม่ได้หรอกขอรับงั้นหรือคะถ้างั้นก็ค่อยวางใจหน่อยเทนนี่ยิ้มคนอื่นก็เช่นกันต่างพากันผุดสีหน้าโล่งใจเท่านี้ก็วางใจและตั้งสมาธิกับซาลาริโอได้แล้วส่วนตัวซาลาริโอเองนั้นพอมีชื่อเซกิออนโผล่ขึ้นมาก็สังหรณ์ว่าดีโน่น่าจะพลาดเซกิออนนี่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นคนที่ควบคุม Distortion Field ได้สินะแต่ถ้าดีโน่เอาจริงไม่สิคาดหวังกับผู้ชายคนนั้นไม่ได้หรอกไม่มีใจจะทำภารกิจนี้อยู่แล้วด้วยป่านนี้คงซาลาริโอคาดเดาสถานการณ์ได้ค่อนข้างถูกต้องจังหวะนั้นเองที่มีจิตสื่อสารจากดีโน่ส่งมาเฮ้ยซาลาริโอได้ยินสินะแผนล้มเหลวเวลกินเข้าร่วมต่อสู้คอนูเหมือนจะโดนเล่นไปแล้วทางข้าเองก็มีตัวอันตรายโผล่มาตอนนี้กำลังถอยทัพเจ้าก็หนีออกมาก่อนเขาวงกตจะปิดซะแค่นี้นะการแจ้งเนื้อหาฝ่ายเดียวทำให้ซาลาริโอหลุดหัวเราะ <laughs> ออกมาขณะคิดว่าช่างสมเป็นดีโน่ซาลาริโอก็ตัดสินใจถอนตัวในเมื่อชนะไปก็ไม่มีความหมายควรเลี่ยงการเคลื่อนไหวที่เปล่าประโยชน์ดีกว่าข้าเพิ่งจะเคยได้ริมรสความอดสูขนาดนี้กับศัตรูกระจอกที่แค่ซัดทีเดียวก็กระเด็นกลับมาต้องถอยทัพเนี่ยแต่ไม่มีคราวหน้าแน่จำเอาไว้เถอะหลังประกาศเหมือนขี้แพ้ชวนตีแล้วซาลาริโอก็พาลูกน้องเคลื่อนย้ายไปจากตรงนั้นคนที่เหลืออยู่ไม่ได้ยินดีในชัยชนะแต่โล่งใจที่ปกป้องเขาวงกตเอาไว้ได้แทนตัดมาทางเซกิออนอันตรายผ่านพ้นไปจากเขาวงกตเซกิออนคลายพลังโลกมายาของตนออกจากนั้นพอหันไปหาเบเรต้าก็พบว่าเขาพารามิลิสไปนอนบนเก้าอี้ยาวเรียบร้อยแล้วพอดีท่านดีโน่หนีไปได้สินะครับเหมือนจะอย่างนั้นนะ <laughs> ถ่อมตัวนัก ทั้งที่ยอมปล่อยให้ท่านดีโน่หนีไปได้ เพราะความเมตตาของท่านรามิลิสแท้ๆเป็นอย่างที่เบเรต้าพูด เซกิออนรู้ดีว่าดีโน่สวมกำไลคืนชีพอยู่ แต่ก็จงใจปล่อยผ่านทั้งที่รู้อยู่แล้ว นี่คือการทดลองอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับรามิลิส การคุ้มครองของรามิลิสจะทำงานหรือไม่ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นดีโน่ชนะเดิมพันแล้วรอดไปได้สำหรับเซกิออนแล้วจะออกมาแบบไหนก็เหมือนกัน ผลการทดลองเป็นแค่ผลพลอยได้ เพราะตั้งแต่ตอนที่ปกป้องเขาวงกตเอาไว้ได้ เงื่อนไขชัยชนะก็ครบถ้วนแล้วหากท่านรามิลิสปรารถนาแบบนั้นข้าก็ไม่คัดค้าน เบเรต้าเองก็พยักหน้า ในเมื่อตั้งรับการโจมตีของศัตรูได้สำเร็จ ก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าแกงโดยเปล่าประโยชน์ เดิมที ถ้ายังไม่รู้ถึงจิตใจเมตตาของเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้ว เซกิออนตั้งใจว่าจะไล่ตาม ขึ้นอยู่กับท่าทีของดีโน่ ถ้าไม่มีท่าทีว่าจะหนีไป ก็จะบดขยี้ให้สิ้น แต่เหมือนจะไม่จำเป็น ดีโน่ที่หนีไปชักชวนพวกพ้อง เสนอให้ถอยทัพ พวกพ้องทั้งสองก็ตอบรับแล้วจากที่นี่ไปแล้วนี่ซาลาริโออะไรนั่นล่ะ ท่านอดันแมนมุ่งหน้าไปแล้วกลิ่นอายก็หายไปแล้วด้วย คงตัดใจหนีไปแล้วล่ะ ตอนนี้พวกอดันแมนก็ฟื้นขึ้นมา เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยแล้วศัตรูที่เหลืออยู่ท่าทางจะเลือกถอยทัพกัน แบบนั้นก็ดี ถ้าไม่มีท่านรามิลิสพวกเราคงแพ้ไปแล้วล่ะนะ ก็จริง หรือต่อให้ชนะก็คงต้องมีคนตายสำหรับพวกเราแล้วก็เท่ากับแพ้นั่นแหละถูกต้อง เซกิออนกับเบเรตต้าพยักหน้าให้กัน ทั้งสองต่างก็คิดเหมือนกันว่าคงต้องระวังมากกว่านี้เสียแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม เท่านี้เขาวงกตก็ปลอดภัย เซกิออนตรวจดูให้แน่ใจอีกครั้งว่ารามิลิสปลอดภัย แล้วจึงกลับเขตปกครองของตนเอง และก็ขอจบตอนที่ 339 เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ